ลูกสาวแม่ฟังก่อนชะนีคนอื่นอาจจะฆ่าผู้ชายของหนูไป แต่มันคาบได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวเหมือนกับคาบไปกินในน้ำแหละลูกคาบได้ชั่วครั้งชั่วคราวแต่หนูคือของจริงหนูไม่ต้องคาบผู้ชายไปกินลูกไม่ต้องพาผู้ชายไปกินในน้ำลูกหนูคือของจริงนั่นก็หมายถึงว่าเป็นของถาวร เดี๋ยวผู้ชายมันก็มาถวายตัวตรงเนี้ยเขาก็จะยอมหนูอยู่ตรงเนี้ยฉันไม่จำเป็นจะต้องไปนั่ง แย่งชิงตบตีไล่ตาม ไม่ ฉันแบบนี้เลิศเลิศผู้ชายตาม อย่างนี้ก็ไม่หวาดไม่ไหวไม่ได้สวยมากแต่ผู้ชายตามมากพูดเลยขอแค่นี้ชีวิตผู้ชายหลงมากพูดเลยผู้ชายตามมากพูดเลย หยุดมองโลกด้วยสายตาคนอื่นได้แล้วก็คือว่าเราอะมักจะ ไปเอาอะไรที่มันเป็น ข้อมูลที่มันไม่ได้ส่งเสริมให้เราได้เจอรักแท้เช่น ผู้ชายมีมากกว่าผู้หญิงผู้ชายเจ้าชู้เป็นเรื่องปกติ ผู้หญิงก็ต้องรอรับเงินจากผู้ชายผู้หญิงก็ต้องเสียเปรียบให้ผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงไม่ต้องเก่งมากหรอกเดี๋ยวผู้ชายก็ไม่ชอบเพราะผู้ชายไม่ชอบคนที่เก่งกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบเป็นอะไรที่แบบเป็นเป็นการมองโลกในสายตาของคนอื่นเป็นค่าสถิติที่มันไม่ได้แบบว่าทำให้เรารู้สึกดีเลยไม่ไม่เคยสนไม่เคยสนว่าผู้ชายมีน้อยกว่าผู้หญิง แล้วฉันจะต้องยังไง การที่คนที่มันเชื่อแบบนี้ผู้ชายมีน้อยกว่าผู้หญิงนะเว้ยถ้าเราไม่ไปแย่งชิงมาเราจะได้ของดีเหรอ LADYMAY ไม่ต้องสวยมากแต่ผู้ชายตามมากคนสวยๆนะลูกหนูเห็นไหมลูกบางคนสวยแต่รูปจูบไม่หอมมันก็เป็นลักษณะนี้แหละลูกสวย perfect โอ้โหมือไม้ผิวพรรณละเอียดผ่องหน้าแบบละเอียดโอ้โห แบบว่ารูปได้หน้าแบบเป็นผู้หญิงในอุดมคติของผู้ชายไทยแต่คุยด้วย อยู่ด้วย อึดอัดไม่สบายใจผู้หญิงคนนี้เอาแต่ใจผู้หญิงคนนี้ แบบเรียกร้องความสนใจผู้หญิงคนนี้ต้องการแต่ความรักอย่างเดียวไม่เคยอยู่ด้วยตัวเองได้ผู้ชายก็อึดอัด มีแค่รูปกาย ที่ดึงดูดผู้ชาย แต่ข้างใน กลวง ข้างในไม่มีสาระอะไรเลย ไม่ต้องการให้หนูเป็นคนที่มีสาระข้างใน ไม่ว่าผู้ชายคนไหนเข้ามาติดกับดักหนูหมด แม่ไม่ได้เน้นให้หนูต้องสวยอะไรมากมายแบบว่าเป็นนางฟ้าเป็นไม่จำเป็นลูก มันมีเทคนิคมันมี skill ของมันมันมีจริตของมันที่จะทำให้ผู้ชายหลงรักใครมาคุยกับหนูก็หลงรักติดใจ เมย์จะบอกเลยนะ ผู้หญิงคนไหนที่ ไม่มีความมั่นใจ ไม่รู้จะคุยกับผู้ชายแบบไหน ไม่รู้จะเข้าหาผู้ชายยังไง ต้องมีจริตต้องยังไง อะไรคือจริต จริตนี่แหละที่ทำให้หนูแตกต่างจากผู้หญิงคนอื่น ทำให้หนูสามารถมัดใจเขาไม่ใช่แค่หน้าตา แม่รวบรวมให้หมดแล้วอยู่ในคอร์สจริตนางพญา คอร์สนี้ popular มากจ้ะ สอนมาสามครั้ง popular มาก หลายคนไปเรียนมีแฟนแต่งงานกันแบบว่าขอบคุณแม่แล้วขอบคุณแม่อีก ไม่รู้จะแบบขอบคุณอย่างไร ถ้าเขาไม่เจอวิธีนี้ เป็นวิธีมัดใจผู้ชายผู้ชายหนีผู้ชายหาย ผู้ชายไม่สนใจ ผู้ชายไม่เห็นคุณค่า ได้หมด หรือไม่รู้จะเออเริ่มวางตัวยังไงคะวางตัวยังไงให้ผู้ชายวิ่งไล่ตามได้หมด นะคะ เข้ากับผู้ชายทุกประเภทนะคะ ในจริตนางพญานี้นะคะ มีเทคนิคให้คุณใช้ เมย์สอน สิบ คลิปหนักๆ คลิปไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ ในคอร์สนี้เลยนะคะ ใครสนใจอยากจะแบบเป็นผู้หญิงที่มีจริตวางตัวเป็นผู้ชายไล่ตาม ไม่สวยมาก แต่ผู้ชายติดหนักมากนะคะ แนะนำคอร์สนี้นะคะ ราคาเต็มของคอร์สนี้ สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ราคาโปรโมชั่นเหลือพิเศษ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทถ้วนนะ อย่ารีรอที่จะไปแก้ไข คุณต้องเป็นคนที่อัปเดตตัวเองตลอดเวลา พัฒนาตัวเองตลอดเวลา คุณอยากได้ของดี เมย์จะบอกเลยนะ การที่หนูเขียน Dream List การที่หนูมี Dream List เนี่ย ประเด็นสำคัญนอกจากที่หนูจะได้คนที่หนูต้องการแล้วนะ ตัวหนูเอง ยังเป็นคนที่ดีขึ้น คนที่พัฒนาขึ้น เลยเมย์กลับไปดูย้อนตัวเองเมื่อแบบสามปีที่แล้ว เมื่อห้าปีที่แล้ว ต้องขอบคุณ Dream List หนูอาจจะไม่ได้เจอผู้ชาย แต่อย่างน้อยสุด หนูจะเป็นผู้หญิงที่ดีขึ้น เป็นเวอร์ชั่นที่ the best
ชอบกันไหมคะสำหรับคลิปที่เมย์นำเสนอนะคะ ถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันคลิปนี้ให้เลเมย์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะกับ LADYMAY Love Master ครูสอนดึงดูด รักแท้ และลูกค้าและชีวิตที่พรีเมียมค่ะ เพราะรักจึงรับใช้ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ